เขาบอกว่าคุณจะแต่งงานเหรอคะว้า
เอายังยังยัง
เข้าเรื่องเลย
โอเคนะทุกคนเล่นข่าวนะ
เข้าเรื่องเลยเหรอเดี๋ยวให้ข่าวสดกดไลฟ์สดไม่ทันก่อน
โอเคห้าสี่สามสอง
เอาเรื่องนี้เลยเนาะ
อ่ะเห็นบอกว่าจะประกาศข่าวดีจริงหรือเปล่า
เลยเหรอ
เขาเขียนกันมาในเว็บบอร์ด
เรื่องจริงปะเนี่ย
เว็บไหน
เรื่องจริง
เว็บไหน
เว็บไหน
จริง
ขอแหล่งข่าวด้วย
โอเคอ่ะอ่ะป้าป้าอ่ะ
ลากมา
มันมีเปอร์เซ็นต์
ไม่มี
ไม่แซว
ไหมคุณ
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
เออ
ไม่ช่วงหลังๆหวานมากก็เลยบอกอ้าวจะแต่งแล้วล่ะ
เออหลายคนก็บอกรอลุ้นเซอร์ไพรส์เลยหรือเป้ล่า
โอ หาตังค์อยู่แม่
เออใครเป็นคนหา
ตัง หาด้วยกัน ใช้เยอะใช้เก่งใช้เก่ง
หรือว่าค่าสินสอดมันค่อนข้างจะสูงนะคุณ
สินสอดเนี่ยก็คือสินสอดที่หนูจะต้องให้เขาค่อนข้างสูง
เราต้องไปขอเขาเหรอ
เออ
อะไรนะ
เราต้องไปขอเขาเหรอ
เอ้าปกติผู้หญิงเขาไม่ได้ขอผู้ชายเหรอคะ
ใจเลย
เราอยู่เมืองไทยเนาะ
เราจะ เราจะทำตำนานใหม่เหรอ
<laughs> มา ตำนานใหม่เพราะหนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยผู้ชายมันหายาก
เออ เออ
หนูก็เลยจะใช้เงินนั่นแหละฟาดไปเลย
อ่ะเอาจริงๆลูก
คุณต้องบอกว่า
เอาจริงๆเหรอ
อ่ะเอาจริงว่าความรักเรามันเข้ามาเจ็ดแปดปีแล้ว
เออ
คือตอนนี้มันติดเรื่องอะไรทำไมมันยังแบบไม่โป๊ะเชะสักทีอะไรอย่างเงี้ย
มันติดเรื่องเงินแม่
เอาจริง
เงินมันยังไม่ถึงเป้าแม่
อืม
เออ
ตั้งไว้เท่าไหร่กี่หลักอะมันไม่กี่หลักอะเงินมันถึงเป้า
ก็อยากได้ที่เยอะที่สุดในแบบว่าตอนนี้ Product เดี่ยวมันเข้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแต่งงานแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
เออ
Product แม่ละ
โอ้ เออ
แม่และเด็กละ
อะไรเหรอ
เออก็ขอเก็บเดี่ยวไปก่อนเพราะว่าถ้าเป็นแม่เนี่ยมันกลับมาเดี่ยวไม่ได้ละเออเราก็เออขอเดี่ยวเดี่ยวไปก่อนอะไรอย่างงี้
เออ อืมตอนนี้
แต่ช่วงนี้งานก็คู่เยอะงานก็เยอะทั้งคู่นะ ทั้งเราทั้งเขา
แต่มันก็ยังไม่พอแม่
เออ
เราต้องเอากี่หลักอ่ะ
เออ
คุณตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่คุณแบบว่าเก็บ
เก็บเงินได้เท่าไหร่ละ
อืม
น้องขออีก มันไม่มีขอบเขตจริงๆมันเป็น
<laughs>
feel แบบว่าเอ้ยเอ้ยช่วงนี้มันกำลังดีเนาะเอ้ยเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
เราไม่นับเป็นเงินได้ไหมเรานับเป็นปีได้ไหม
อะไรอย่างงี้ เรานะเป็นปีหรอก็บอกไปแล้วว่าไม่เกินสี่สิบ
เออ
อ่า
เออ
แต่คนบอกว่ามันนานไปนะ
ก็
ไม่ต้องห่วงเรื่องใบหน้าเพราะเรามีหมอที่เก่งมากๆตอนนี้
เออและเป้ามันเพิ่มขึ้นทุกปีหรือเปล่าคุณกับ
เป้ามันเพิ่มขึ้นจริงๆอืม
เงิน เออ ก็ต้องต้องทำงานหนักขึ้น
ก็คือถ้าสี่สิบผู้ชายไม่ขอนี่คือขอผู้ชายไง เขาถ้าเราแต่งเกินสี่สิบมันไม่ได้แล้วไงแม่
อืม แล้วถ้าเขาชิ่งของคุณก่อนล่ะ
อืม แต่งอยู่แล้ว
โอ้
แสดงว่าอย่างนี้คือไม่ว่าจะมาขอเมื่อไหร่ก็คือพร้อมแต่ง
เพราะใครขอก่อนคนนั้นต้องเลี้ยงดูเรา
เออ
เออ
แล้วสี่สิบผู้ชายไม่ขอเธอก็ต้องเลี้ยงผู้ชาย
ก็ไม่ได้ติดนะ
แต่ถ้าปีนี้เขาขอเลย
ก็คุณพี่ยังเลี้ยงผู้ชายเลย
ว้าว สำนักไหนครับจากข่าวไหนจากแหล่งข่าวไหนครับปุ๊กลุก
เออ
อ่ะแสดงว่าถ้าปีนี้อยู่ดีเขามาขอเธอก็คือเธอพร้อม
เออ
ปีนี้ไม่ใช่แน่นอน
เลย
อืม
ค่ะไม่ไม่เคยคุยกันแบบว่าใกล้ๆนี้
พูดพูดแบบนี้แหละแต่เซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่
จริง
หลายคู่แล้วเหรอ
หลายคู่แล้วแบบนี้แหละ
ใช่
ก็เหรอ
เตรียมตัวหน่อยละกัน
ยัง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 ค่ะ
เคยเคยเบรกเขาหรือเปล่าเคยเบรกเขาไหมว่าถ้าจะขอต้องต้องยังไง
ถ้าถ้าปีนี้มาขอ
บอกฉันก่อนฉัน
ต้องบอก
ก็
ขอเติมลิปเติมปากอะไรอย่างเงี้ย
เออบอกว่าถ้าช่วงปีไหนสนใจจะทับทามเราเป็นการส่วนตัวก็ก็แจ้งล่วงหน้าอะไรอย่างนี้เพราะว่าจะได้แต่งตัวสวยทุกวันเขาก็เลยบอกว่าเออยังไม่ต้องสวยช่วงนี้ไม่ต้องสวยยังไม่ยังไม่รีบ
เออ
อ่าเวลาไปทงไปทริปไม่มีพิรุธอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ ไม่มีเลย คุยหยิบดูอะไรมีไม่มี
อ่า
อืมไกลไกล
แสดงว่าเช็คทุกทริป แสดงว่าเช็คทุกทริป
มีไหม
<laughs> แกล้งเล่นมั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 นไม่ใกล้เลยค่ะมันไม่ใกล้เลย
เรียกว่าเออแล้วถ้าคู่เราพัฒนากันมาเยอะแล้วมัน เรียกว่าผ่านทุกจุด ที่ปรับตัวกันมาเยอะ เลขอาถรรพ์เขาก็ผ่านกันมาเยอะสามห้าเจ็ดเก้าเรากลัวไหมคะ
ไม่มีไม่มีความ คือถ้าเอาดราม่ากับหนูไม่มีนะมีความมีความสุขมากเลยอะตอนเนี้ย
เออ
แต่คนมีความรัก
โดนช็อต
เฮ้ยแล้วแล้วพี่อึ้งเลยอะพี่เป็น
พูดเหมือนตบหน้า
<laughs> ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันเลยไม่มีปัญหาเลยเลยค่ะจริง
ก็คือตกลงกันเออ
ก็คือเข้าใจกัน เขายอม
ๆเออ ผู้ชาย
ผู้ชายยอม
ก็แบบว่าอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจแล้วก็เออค่อยๆปรับตัวกันไปทีละจุดอะไรแบบนี
ปีนี้เป็น้ปีที่เจ็ดใช่ไหมคุณ
กำลังเก้าแปด
กำลังจะเข้าแปด
ไม่เคยนับเองเลยนะเนี่ยมีพี่ๆคอยนับให้ตลอด
เออ
อืมประมาณแปดน่าจะประมาณแปดค่ะ
มัน ประมาณแปดเออก้าวผ่านในช่วงปีเลขเจ็ดมันมีอะไรที่แบบว่าไม่ดีไหมมึงคุณ
คือเพิ่งตอบไปครั้งที่แล้วว่ารู้สึกเป็นแปดปีที่เร็วมากเลยอะแก
เออ
อ่า
ขิงปะ
หมั่นไส้ปะ
อันนี้ขิงปะ
เห็นปะ
หมั่นไส้ปะ
คำตอบเหมือนตบหน้าพวกเรา
เออ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างที่เปลี่ยนทุกปี
ไปถึงหน้า
<laughs>
เออเออ
อ่าแต่เป็นแปดเป็นแปดปีที่มัน happy ลงตัวทุกอย่าง
ดีดีทุกหนูว่าเราค่อยๆค่อยๆรู้จักกันมากขึ้นในทุกๆปีค่ะแล้วก็เป็นแปดปีที่หนูว่ามันดีมันดีขึ้นด้วยซ้ำในตลอด
อืม
day one กับวันนี้แปดปีคือมันค่อยๆที่จะดีขึ้นจากเดิมอีกอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาคือคนพิเศษที่สุดสำหรับเราไหมเพราะเธอบอกว่าแปดปีไม่เคยมี
พี่โรสมันก็อยู่แล้วป่ะ มันต้องพิเศษอยู่แล้วป่ะ
เออ
อันนี้คือจะขิงรอบให้หมดใช่ไหม
<laughs>
จะเอาทั้งวงใช่ไหม
จะขิงรอบวงใช่ไหม
คำถามไม่แต่เขาบอกว่าเธอไม่บอกเขาว่าเป็นแฟนสักทีเขาจะ
เออ ไม่ยอมให้สถานะสักที
เออ
ถามจริงมีใครไม่รู้ไหมว่าสถานะมันคืออะไร
เออแต่วันนี้พวกฉันอยากฟังเต็มหูว่าสถานะ
เออ
เออ
คืออะไร จะสะกด
มันที่อะไรมันที่อะไรมันที่อะไร
มัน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 เป็นมันติดที่เราเป็นผู้หญิงมันเป็นกุลสตรีมันเป็นแบบว่าถ้าเราพูดก่อนนี้ก็คือเราดูไม่สวย
เออ
อ่
เออ
เดี๋ยวให้ผู้หญิงพูดก่อน
า
อยากให้ผู้หญิง
เมื่อกี้เธอยังจะขอก่อนเลย
เมื่อกี้เราจะขอแต่งหรือปุ๊กลุก
เออ
ใช่
ล้อแล้วมันเป็นไป
แล้ววันเปลี่ยน
เรานำ
แล้ว
ไปแล้วเออ
ได้
อ่ะ
คือหนูถามว่าทำให้กันขนาดเนี้ยมันมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ไง
เออเนี่ย
มันจะเป็นคนอื่นไปได้ไง
ไม่ก็ชาวเน็ตไงบางทีบางทีชาวเน็ตอ่ะเขาดูสัมภาษณ์แล้วเขาแบบว่า
เออเขาไม่รู้
โอ๊ยเธอไม่
เออ
เนี่ย
พูดสักทีไม่หลุดสักที
เพราะว่าพวกเธอหงุดหงิดฉันเลยได้งาน
เออ
อ่า
หงุดหงิดกันต่อไปจ้ะ
โอ้ย
เออ
มันเรียกที่รักได้ปะตอนเนี้ย
เออ
มันเกินไปแล้วปะ
เออ
เราเรียกแทนกันว่าอะไร
เออ
ฮะ
เราเรียกแทนกันว่าอะไร
ไม่บอกหรอกเก็บไว้สองคน
เอ
เออแต่
เออ
อ
มันเกินคำว่าที่รักแน่นอน
อยู่แล้ว
ก็ขิงนั่นแหละ
ขิงปะ
เธอจริง
แสดงว่ามันก็เรียกว่า
จริงๆการคบกันยาวนานอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีการวางแผนอนาคตเรื่องของครอบครัวครอบครัว
ต้องขอโทษ อืมอืมอืม
เออ
ผู้หญิงบางคนเขามีในเรื่องของการฝากไข่ใดๆเธอมีหรือเปล่า
คือหนูอะไม่ได้ plan อยากจะมีลูกค่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะต้องฝากไข่เร็วๆนี้เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเผื่อเราเปลี่ยนใจในอนาคตอะไรอย่างนี้
อืม อ่า อ่าอะไรอะไรทำให้ใจอ่อนถึงอยากจะเป็นการฝากไข่
ว่าดีคุณแม่
อืม
ไม่มีความคิดเลยแต่ว่าเพื่อนรอบข้างอ่ะมีกันหมดเรากลัวเราไม่ไม่เป็นกระแส
กดดัน
อ่า
เป็น feel แบบเฮ้ยทุกคนมีเฮ้ยเออกลัวแบบ
กลัวตกคอนเทนต์
เออ
เผื่อวันนึงแม่และลูกมันมาอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วเราไม่มีอะทำยังไงอะมันก็เออแค่นั้นเลย
เออ
แต่มีลูกนี่ออกงานคู่ลูกนี่หลายเงินหลายเท่านะคะ
ได้เงินนะเธอ
เออเห็นพี่ๆไปล่ะ
ได้สองเท่าเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเธอเราเราอยากมีลูกตอนนี้เลย
เออ
อยากมีแล้วเหรอ ข้าม step ก่อนเลย
อยากมีเลย
เออแต่ใจจริงก็คือคิดนั่นแหละอยากที่จะแบบ
ก็คิดว่าจะฝากไข่ค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ได้อยากยังยังไม่อยากมีน้องเพราะว่าเราชอบอิสระชอบไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นเพื่อนทุกคนที่มีลูกอ่ะทุกคนแบบมีความกังวลในการที่จะต้องดูแลลูกกันหมดแล้วกว่าที่จะแบบลูกโตแล้วไปได้ไปเที่ยวมันก็นานอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออไม่ยังไม่ได้อยากมีลูก
อืม อืม
ไม่ได้มีแฟนอะไรเงี้ย
ภายในปีนี้เลยใช่ไหมสำหรับฝากไข่ฝากไข่
อ๋อ
ไข่ไม่ได้มีลูก
ฝากไข่
โห
ฟังคำถามฉันให้จบ
คุณพี่คุณพี่ต้องมาออกกล้องแล้ว
ฟัง ฟังคำถามพี่ให้จบปุ๊กลุกภายในปีนี้หรือเปล่าที่เรา plan ไว้
ใช่ไหม
คิดว่าปีนี้ไม่ก็ปีหน้าค่ะจะฝากฝากไว้
อืมแล้วเรื่องนี้ได้คุยกับไมค์หรือเปล่าเรื่องของการฝากไข่
เขาไม่รู้เลย เขาไม่ได้ต้องการไข่เราเลย
ไม่บางทีไงก็แบบ
เราคิดว่าเราต้องเก็บไว้เฉยๆ
เออฝ่ายชายบางทีเขาอาจจะแบบเออบางคนก็ฝากสเปิร์มฝาก
เออ
เอาเหรอ
แบบเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
ฝากคู่อย่างงี้
ไม่เป็นไรเปลี่ยนพ่อได้ค่ะ
อ่ะดี
ไม่ได้เธอต้องมีพ่อต้องเอาพ่อคนดี
เฮ้ยฝั่งนี้อึ้งกันหมดเลยอะเป็นผู้หญิงอะฝั่งนี้
เธอเพิ่งคอน confirm ไปเมื่อกี้เอง
เอาเหรอ
ว่าเขาก็ดี
ใช่
confirm ไปแล้ว
ที่สุด
เออ
อ่ะไม้ฟังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเราฝากของเราไปก่อนค่ะเอ
อ่า
อนาคตค่อยว่ากัน
อ อนาคตค่อยว่ากัน
คือวันนี้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเอามีมใช่ไหมคุณ
สงสารแม่แม่ควบคุมการผลิตฉันตั้งแต่ฉันยังเด็กแล้วตอนนี้แม่ใจใจระทุ่มระทวยมากเลยแม่ตอนนี้อย่าอย่าพูดหยุดดีหยุดดีอย่างเงี้ย
เออ
เราเราจะมีโอกาสได้เห็น moment ที่ไม้ทำอะไรให้เราบ้างไหมอย่างล่าสุดเราก็มีแบบปั่นน้ำโพงน้ำผักจะไม่ให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดเขาซื้อน้ำตาลสดให้ฉันจ้ะ
เพราะอะไรคุณขาดน้ำตาลเหรอ
ฉันต้องว้าวเหรอ
คอนเทนต์ยังไงคะ
คุณขาดน้ำตาลเหรอ
ต้นกำเนิดของคอนเทนต์นี้คืออะไรคะ
น้ำตาลสดฉันต้องว้าวใช่ไหม
ต้นกำเนิดคือฉันอยากกินน้ำตาลสดมากแล้วฉันก็แบบเฮ้ยอยากกินน้ำตาลสดซึ่งปกติอะคือเขาก็จะไม่ให้เพราะว่ามันคือความหวาน
อ่า
แต่คือเนื่องจากวันนั้นนะคืออากาศมันร้อนมากแล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เลยตามใจเขาเลยถอยรถมาแล้วก็ไปซื้อน้ำตาลสดให้ฉัน
ว้าว
แค่นี้คือผู้ชายแสนดี
คอนเทนต์ดีม
เดี๋ยวนะ
แค่นี้
าก
ถอยรถเลยน้ำตาลสด
เธอดีมากเธอเป็นคนดี I love
ไม่ได้จริงๆมันไม่ได้ขาดหวานแต่มันเพิ่มความหวานถูกไหม
ไม่รู้แต่อะไรที่ผู้ชายทำคือดีหมด
ตามใจใช่ไหมเขาตามใจเราสุด
ขิง
ไม่จริงๆอ่ะเขาเป็นผู้ชายน่ารักเป็นผู้ชายสุภาพแล้วก็เป็นแบบเป็นผู้รับฟังเป็นผู้ติดตามทุกอย่างที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
คือการที่เขาอ่ะทนฟังสิ่งที่เราพูดในทุกๆวันได้คือถือว่าสุดยอดแล้วเพราะเราเป็นผู้หญิงพูดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ปล่อยให้เขาจากมือเราไปเลยอ่ะ
ไม่ให้เขาจากมือหรือไปให้เขาถอยไม่ให้ฟังเรา
เออ
คือทุกวันนี้เขาอาจจะมิ้วเสียงเราก็ไม่รู้แต่ขอแค่เธออย่าขัดแค่นั้นเองเธอให้เราพูดนะเราเราอึดอัดเราขอพูดได้เปล่าเงี้ย
เออ อ่า
อ่ะเรื่องความเซ็กซี่ของเขา
เออใช่ช่วงนี้เธอ
ตอนนี้
เขาเซ็กซี่เหรอเธอ
โอถอดเก่งมาก
เก่งมากอุ๊ย
อุ้ย
เธอมันยังไม่ summer เลยนะ
เออ
เธอไม่คิดว่า summer จะมีเซอร์ไพรส์หรอ
อ่
เออ
เธอจะปล่อยคู่มาเหรอหรือยังไง
า
ไม่ไม่ปล่อยคู่แต่ฉันอยากให้พวกเธอได้แบบที่น้ำลายมันหกมันได้แบบ เงี้ย
เธออยากให้โชว์
อยู่แล้วเลย summer ต้องได้เจอ
เออ
เรียกว่าอวดให้ผู้หญิงทั้งโลก
กัน พี่ๆนักข่าวฝั่งนี้คือ
คืออยากอวดให้ผู้หญิงทั้งโลกได้รู้ว่า
มันแซบแก
เออ
ก็ให้เขาอิจฉาเรานั่นแหละพูดจริงๆ
ขอโทษ ให้เธออิจฉาฉันก่อนเลยตอนเนี้ยเออ
มันเป็นการแบ่งปันให้กับพี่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 ๆกระเทยนะคะใช่ไหมคะ
มันคือเหตุผลที่หนูยังอยู่ตรงนี้ได้เพราะหนูเป็นนักแบ่งปันอันดับหนึ่ง
เธอเป็นกระบอกเสียงเธอเป็นกระบอกเสียงให้กับ
เออ
แต่เป็นกระบอกเสียงว่าเธอถอดนะมีคนเขารออยู่ซ้ายขวาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มันเป็นการทำทานอย่าง
เออ
อย่างหนึ่ง
หนึ่ง
คำถามอย่างหนึ่ง
ได้เห็นแต่ไม่ได้กินจ้ะ
เออ เลิศเกิน
พาดหัวเลย
เอาเอาเลยเอาเลย
พาดหัวเลย ได้เห็นไม่ได้กินจ้า
เอาเลยได้เห็นไม่ได้กินปุ๊กลุกขิงแรง
กลัวแล้วแม่วันนี้หนูทำอะไรไปบ้างอะ
อยากจะถามต่อนะ
เออ
ได้หลายหัวเลยแหละ
เออ
เหรอแย่แล้วแม่ทำไงเนี่ย
แต่เราก็เหมือนเดิมใช่ไหมที่แบบว่าไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรเขาคุณ
ไม่ได้ห่วงเออไม่ได้แบบ
เราไม่ห่วงอยู่แล้วมันไม่มีอะไรน่าห่วงเลยแม่
อืม แล้วเขาก็ไม่ห่วงเธอหรือว่าเธอทำเพื่อที่จะไม่ให้เขาห่วงเธอ
ไม่เรายกมือไหว้เธอห่วงเราหน่อยเฮ้ย
เออ
พอหลายทีแล้วเฮ้ยเออ
ถึงกับยกมือไหว้เลยเหรอ
เฮ้ยเม้นหน่อยแบบห่วงแบบคู่อื่นเขาแบบเฮ้ยถ่ายแล้วไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวขอตลอดพี่ไม่หน่อยเม้นหน่อย
เออ เออ
เราไม่หยิบโทรศัพท์มาพิมพ์เอง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ่ายให้ด้วย
ถ่ายให้
เออ
เออ
เขาหา
เฮ้ยอะไรนะแม่อ๋อใช่ใช่ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้
เขาเขาหามุมใดๆเขารู้มุมใดๆเธอไหมแบบว่าตรงนี้สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขามีเมตตาคือถ้าเราไม่ได้เขาก็จะช่วยแก้ไขให้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใจเย็นว่าทำไมเธอถ่ายไม่ได้สักทีวะ
อ่า
เออเออ
บอกเธอใจเย็นนะคนที่ได้รูปคือเธออ๋อเออใช่เดี๋ยวเราใจเย็นแป๊บนึงแล้วเราก็เอออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าใส่ใจจริงๆเออเออเออเขาคือดีที่สุด
คือเขาเป็นเขาเป็นคนน่ารักอ่ะเราการที่เขาทนเราได้อะคือเราขอบคุณมากคุณไหม
เออ
เธออย่าไปเลยนะ
ยกมือไหว้หลายรอบแล้วนะ
เธออย่าไปเลยนะว่ะเธออย่าไปเลย
ขอร้องเถอะอืม
เออแล้วเธอรู้มุมไหนเป็น มุมของคุณไมค์
เสย
อืม
เสยไหน
เออ
เสยแบบ
เสยกล้องหรือว่า
เสยแบบกำกลางกำกลาง
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี
ไอ้เราก็งง
เออซึ่งเราก็รู้ว่ามุมนี้เป็นมุมขายของเขา
หนูแกล้งเล่นเขาหล่อทุกมุม
อืม
อ้าวมีมุมไหนไม่หล่อพูดมาสิ
ดีทุกมุมค่ะรู้ค่ะ
หันหลังยังหล่อเลย
ขอบคุณนะคะที่แจ้งให้ทราบ
เออ
สำหรับวันนี้
อ่ะ
พาดหัวข่าวดีๆหน่อยนะแม่
อ่าโอเค